ตัวนั้นมีไหนริวกี้
มา ไหน
ตัวกี้
อยู่ฮั่นเนาะ
ตัวตัวนี้กลางนี่ครับ
อ่ะกวาง กวางกินอ้อยได้ห้าวัน
ไม่ไปไหน
ตัวน้อยนี่ครับ
ยกเลย ไหน
ตัวนี้ครับ
ไม่ใช่ตัวปุ่น
พอพอจะจังแล้ว
ตัวนี้
บอกไปพอกระจังแล้ว
เอา เล่ขอเล่ท่าน
เปิดพัดลมข้างนอกเงี้ยหรอปะ
ราคาความพูดกับเดินเลย
ครับเออครับเทศแล้ว
อ๋อ อ่ะ
มา
กลางเวียง อยู่ฝั่งแดงนะครับ
เพชรมูล
อ่าเพชรหมู่หนึ่ง เวียงชัยฝั่งน้ำเงินนะครับ เอาตัวตื่นเจ้าบอก
โอ้ยังตื่นแล้วเดี๋ยวนี้
ตื่นขนาดนั้นห้ามไหวเว้ย
มา
ขึ้นมาอยู่บนไหวนะอืม
โอ้หัวยูของยูสูง
โอ้ ได้เปรียบหมดละกวางสองห้าต่างกวางสองสี่ มันจะเก่งถึงเก่ง
ผมหัวมันต่ำหน่อย
ดูเคาะในตำนาน
มา
ผมหัวมันต่ำ
จะเอาเอากูยางเลยก็บ่ะ
อย่าอ่ารอเร็ว
ไป ไป เรียบร้อยได้
อ่า
เรียบร้อย
ไหลอิ่มใจก้ามันง่างใส่อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย
มาอยู่
มันจะบินแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ย
อย่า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 
อยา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 
วันนี้พี่อะไรวะเนาะ
มา เนี่ยมันจะโดนหนีบ
นี่อย่างวะน่ะ
หม้อ
ป้าบหามาแล้วหามาแล้ว
ป้าบ เออ
เนี่ยมันจะโดนหนีบ
หอบสลอเนี่ย
เนี่ยมันจะโดนหนีบ
จึ๊บ
อืม
โอ๊ตก่อนอยู่กวางหิง
หมดกับพวกกาหลังบ้านมั้งอะ
ตอกแห้งนะบ่ะ จึ๊บ เออบ่ะ กวางกินอ้อยห้าวัน สายพันธุ์ดีมันจึงดีเออ
เดี๋ยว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 นั่นแหละนั่นแหละ
เออละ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 ไปคามมันนะบ่ะ มันไงอ่ะ
อย่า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  มา
มันบัดซิวป่ะ
ได้น้ำครับ กองยิ้มครับกองยุ่มส้น
ความคิดผมได้
มันเดินนะ
ความคิดผมได้อากาศ
เออ
อย่างสักยังให้แอปมาเร็ว
โต เดี๋ยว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 อยู่
เล่นเล่นเล่นหน้าเล่นตาบาบอยู่บ่ะ
อยู่
ตามพอแล้ว ก้านก้านขามาเลย
เอ้ยคนมันไล่มาแล้วเอาเรามา
มองนอนสลอมแล้ว
ขามเดียวเนาะเอาเถอะนี่นะตั้งมันดีๆตัวมาแล้วขามเดียวเนาะขาหน้ามัน
ตาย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 
โดนเหรอ
โดนกับโดนยังไง
ทำแล้วกับขาหน้าเนี่ย
กะ
จับราคากระขายเขาก็ดิ้ว
ขาห้านะ ขาห้าเลยนะขาห้าเลยนะ
เออ
ขากระโดดขายังรักยังกับมันนะขอพี่ขอพี่โอน
มันโยนเหรอบ้า
ไปตัวน้องขา
ส้นส้น ปั๊บ
จะเก่งถึงเก่ง
อืม ทวบทวบขากลางขึ้นไปทวบเดี๋ยวเนาะไม่เดี๋ยว กี่กระโดดเยี่ยมจากกะขากลาง
ปึ๊บ
อืม
ฮะ กี่กระโดดเยี่ยมจากกะ
ส้น
เออมันก้าวขาหน้าไปป่ะเออ
เออบ่ะ
นั่นเขากี้ขาหน้าไปอ่ะ
เออ
เดี๋ยวฟองหนอกนี่นะกะ
เก่งโยกวางยุ
อีกป้องหน่อยให้เอาขากลางนั่นน่ะ
เนี่ยมันโดนเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเอาขาน้องเมียฮะว่า
มันร้อยอ่ะเอาแล้ว
โอ้
แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เนี่ยเอาขาน้องเมีย
เอาบ่
หล่นละหล่นละ
เนาะ
เทคเทคเดียวกันนะบ่เมื่อกี้
เนี่ย หล่นละจี้หล่นละ
นี่สูงเอียนะฮะมากขนาดละ
บงไง
อืม มันผ่าได้
กวางหามันกวางหน้าแนบ
ก็จับขายก็ขายห้องนักล่ำเหมือนเดียวอะ
จุด เดี๋ยวมันจะได้ขาย
ว่า
มันถึงเวลา
นั่นนะ
กวางเนี่ยมันตันได้
จ้ะ
ถึงหน้าแล้วแต่ก่อน
ไปร้องบอล เลยเออ
สภาพนี่นะ
บอลกับจิมี่ ยังไงเนี่ย
มันถึงเวลาจ้ะ
อืม
ใจเย็นกะ
กวางใจขี้เหนียวขี้เลสักตัว
โอ้
อันเขาเล่นกันปี
จวบ
ว่าฮาว่านะ
แล้ว แหมกระดิกระดอ
จับ
นั่นก็
อืมเอาได้ขาหน่อยหนึ่งนะ
ซื้อแม่พันธุ์มาตัวใดอะ <laughs> ออกมาแน่กี้กัน
เหรอ
หล่นอ่ะก็ไม่หล่นนะ
ครับ
โอ้คำก็บ้ามอยู่
โดน หนิ่มซิ่วนี่
มันมันอยู่ง่อมห้อมขาวันนี้เหรอเนี่ย
กะ อ๋อดีมมาโดนเลยแหละ
ครับครับครับ
อืมมันอยู่ห้อมมันน่ะ
อืม
นิ่มซิ่วเอ้ย
ครับครับ
อืม
ให้หล่นง่ายเงา
มันรุดอ่ะ
มาโลดเลย
แต่ว่ามันรุดอ่ะมันอยู่ห้อมมัน
บดิ้นบดตัวนิ่มซิ่วอ่ะ
มันอยู่ห้อมมันวันนี้แง่งขาแหละ งามมันน่ะ
ดูสีหน้าเจ้าของกวางนะครับ อันนี้อันนี้เปลี่ยนมือกรใจน้องโจซุ่มหนุ่มเองใช้นะครับ
อย่า ตายลูกเดียว
น้องใหม่เพชรหมูแปดนี่บนอะไปฮับเมียบนอะ
เช้าแล้ว
ตัว
เอามากงก็
ตัว
ตายตายที่ตายอ่ะขากลางเลาะขากลางเต็มเต็มอ่ะเนาะ
บามอยู่
มันอยู่เงียบเขาคนพอดีมันนะ
มันกินอ้อยดีๆมัน
มันรุดอ่ะมันมันมันป่วยเลยนะนี่นะแต่มัน
กินอ้อย
มันปล่อยแล้วมันหลุด
รุดไหน มันขำอยู่เงียบเนี่ย
มันก็บีบอีกทีอ่ะ
ตัว
จุบ
ตัว
โอ้ตาย
นี่ก็ตื้มดิ้นต้นซะยังวะ
มันดิ้น
ดิ้นนิดหน่อยก็รุดเงียบมันน่ะ
มันดิ้นบ่ได้ดิ้นก็โดนบีบ
ถ้าจะอีบรรลุนี่ถ้าจะอีบรรลุนี่แมงคำก็บ่ะ
บักขำมัน
อืม
งามมันงามมันอยู่กล้องในขามันเนี่ย
อ๋อมันกล้องแต่ไปจุบบ่ะ
งามมันอยู่ในขาเนี่ย
อืม
อันนี้มันป่วยเลยนะ
อืม
มันถ้ามันดิ้นมันก็โดนบีบดิ้นก็โดนบีบมันเลยดึง
ยิงขึ้นมากินอ้อยกี่วันติดตั้งแต่เอามา
ห้าสิบสิบอืม
สิบวันนี่อ่ะ
ถึงห้าสิบวันนะเจ็ดวันแปดวันละ
เนี่ยเนี่ยจะเจ็บจะเอีย ถั่ว มึงเอลบิวนี่กะ
ปลาขวกมันรอแหละรอแลนะ
จวบ จวบ เนี่ย
จุบ
นี่เป็นกวางจอบมันอ่ะ
ตัวที่ให้ลุงจุ ตัวที่ให้ลุงจุ่มไปนี่มัน
มันอ้าเขา
มันมาเขา เขาวงล่ำ
หน้ามันกรีดอ่ะมันกดกับอ้ากดกับอ้าว
โจ ว่าตัวเนี้ยหัวหม้อมันเงาเนาะ
ตัวนี้อะไรตัวนี้ มาดูเลยนี่ก่อน
ใช่แล้ว
หัวหม้อเงาเขาบดก็เจ็บเขาลุมก็เจ็บอะตัวเนี้ย
มาวางมา
ตัวนั่นเป็นพ่อพันธุ์
ตัว
มันซัวแล้วอ่ะแต่มันติดอยู่ง่ามมันอ่ะ
มันจะหักนะแล้วอย่าพูดแล้วนั่น
ขาจะพุดกะตัวนั้น
มันอะไรมันจีนีบเลยนะ มันจีนีบแบบนี้นะ
นี่กา
เดี๋ยวมันนีบจะได้ไรเงี้ยเนี่ย
นี่กา
นี่กะ
มันนี่มันก็รุดละกะ
เนี่ย คิดว่าเขาปืนไปกล้องอยู่เงี้ยมันมาเนี่ย
โอ้ สวัสดีครับป่าจบ
เนี่ย เนาะ
เนี่ยเขาพูดมากี่ข้างก็เงี้ยเนี่ย
ภาพ
ว้า
กำหนดแข่งขาก็ขึ้นภาพภาพได้
ปื้อ
สมบัติเหรอครับ
ไป
พอสีได้เจ้าของกวางโดนขาขา
ว้า
โอ้ดินเลย
โอ้ตกไปแล้ว
ดินเหมาะ โดนแล้วก็
อะไร
ข้างก็นึก
เจ้าของยังกล้าจี้เลยวะ
บอลลนเตอร์บอลลนเตอร์
บหลดด้วยเหรอ
รถอะไรอยู่
โอ้ไล่ไล่ไล่
เดินไป
เสียเก่งบอกเปิดมาแล้วก็เจอขากลางวะ ตัวได้กระโดดขากลาง
เอาเจ็บ
ยังไม่จะไข่ไหวไปอยู่อีกกี้ยังไว้ไว้อยู่บ่ะ
เดี๋ยวกันมันสะดุ้ง
เขาเจ็บนี่ตัวนี้
ตกก่อนมาหน่อยเดียวผมได้
หัวฟาด
นุ่มๆก้อนนุ่มๆนี่มันพอ
มาโอ้เดี๋ยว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 ไปใครเดินแล้วเฮ้ย น้องเก็บขากลางไงนะ มา
เขามันวง
แตงเหมือน
มาเดินแล้วบ่าอยู่มันจะดม
ผมมาเดินนะเนาะ
มาใกล้แม่นุ่มเนี่ย
อืม
บีบเหมาะ
ภาพ
บีบแม่เหมาะฮะว่า
ภาพ
เออเนี่ยมือจ้ามันเหงาคนเดียวมัน
แล้ว
อันนี้เจ็บอ่ะ
กำลังเจ็บอ่ะ โอ
กวบ
หัวหัว้
ยแตกพอพว
หัวปีกเนี่ยนะ
เจ็บก็น้อง
เสียเก่งนี่ตัวแทนหมูหมูหนึ่งไหนนะโดนด้วยมั้
แตกพอพว
เนี่ยสูงเยอะเหมาะ
ตกโกงโง่บ่าอยู่
เออ
โอ้ย
อันนี้เจ็บ
กับ
เจ็บแต่ตะกี้กันแล้วนะ
พอสื่อเสี่ยวก็เนี่ย
อาการพ่อม
บอยบอยไม่กี่ตัวบอย
สื่อ
อันนี้เจ็บอ่ะเจ็บเลยตะกี้
ขึ้นรัวๆเลยอะ
สื่อเสี่ยวเขาเนี่ย ถ้าขาถ้ากวางอยู่ขาก็
อืม
โอ้ตกไปมั้
เออของ สื่อเสี่ยวก็ดิลืมตัวตายเลย
โอ้เรียบร้อยฮะว่านะ
ตายเลย
เนี่ย
โอ้นวดตายแล้วอี อากาศตายแล้วป่ะ
มา สักลุมอ่ะ
หมดแล้วก็ อากาศตายแล้วก็เอา
สี่ตัวเลยครับโห
ลูก
เออ
โอ
ตาขวากากาบนเรือแล้ว
้
นี่เจ็บแต่
คนได้เจะของกวาง
กับที่เจ็บ ขากาสื่อเสี่ยวอ่ะ
อ่ะกินอ้อยแหมตอแหมกินได้สี่วันขอครบจนบ่ะ
เจ็บแล้วนะ
เอาละครับ
เออ
ขากลางสื่อเสี่ยวก็เนี่ย
ขอสง
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวสงนี่
เลยเลย
เนี่ย
พอกูต่อสู้มัน
สะ
อืม มีละเรียบร้อยละอากาศ
ขากลางสื่อเสี่ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจบไลฟ์สดเลยนะครับ
สง